เราก็มาดูวิธีการติดนะ อย่างที่อาจารย์บอกนะดูตัวนี้นะ เห็นไหม ตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เปิด
เห็นไหมฝืดไหม
เปิด
ฝืดนะเกิดจากใช้อย่างเดียว
ไม่ค่อยบำรุงรักษา
ไม่บำรุงรักษานะต่างกันตัวนี้ นิ่มไหม
บำรุงรักษาโดยการทาแค่ปัดที่เลื่อย
ขัดที่เรื่อยทุกครั้งที่เราเลิก นะหรือเทียนทานะอย่าไปเอาน้ำมันไปหยอดไปอะไรมันเดี๋ยวมันเลอะเทอะขี้เลื่อยไอ้ฟันละเอียดมันเยอะมันไปจับนะครับแล้วตรงเนี้ยป่าชายเลนไอมันน้ำเค็มไหนขอเนี่ยอย่างเงี้ยเราค่อยๆเคาะนะอย่าไปเคาะแรงนะค่อยๆเคาะเห็นนะ เหมือนเดิมเอาตัวนี้ย้ายมาที่อะไรครับติดตั้งซะนะครับก็ถอดออก ครั้งต่อไปอาจารย์จะให้เราถอดกันเองเลยนะครั้งนี้ถอดดูครั้งหนึ่งแล้ว ค่อยๆดึงขึ้นมา ดูนะมันจะมีอะไรอยู่ข้างใน มีอะไรไหม มีขี้เลื่อยที่มันร่วงมาถูกไหม ใช่ป่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะยึดยังไงอ่ะเขาบอกว่า ให้เรายึดด้วยตะปูเกลียว เป็นเกลียวปล่อย ความยาวสักนิ้วสองหุน พยายามเลือกพื้นที่การทำงานควรจะมีให้มันติดโต๊ะได้ นะ หรือถ้าเรามีล้อยางเห็นล้อยางไหม อาทิตย์หน้าใครมีความสามารถเรามาได้นะ3 วง 4 วงเดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันจะเป็นเราโต๊ะเราเตอร์โต๊ะเลื่อยได้เลย แล้วคุณจะใช้งานที่บ้านอย่างสบายเลย ลดเสียงครึ่งหนึ่ง เก็บฝุ่นอยู่ข้างในนะ แล้วอย่างเงี้ยถ้า เรายึดตรงกลางก็ได้ ปีกซ้ายก็ได้ได้หมดนะครับนะหรือขยับมา ด้านหน้านี่ก็ได้นะก็เหมือนเดิม
มีเยอะใช่ไหม
ขันลงไปนะครับ2 ตัว นะแค่นี้ คุณทำได้ทั้งวันแล้วมีโอกาสหลุดไหม
ไม่รู้
ไม่มีเพราะเกลียวปล่อยเนี่ยพอขันลงไปมันไปปั่นเกลียวไม้ให้เป็นเกลียวไม่ให้คลายตัว ทีนี้ก็บอกว่ากระบอกเนี่ยนะ อย่างเงี้ยเราจับดูมันเป็นสนิมเลย นะเราอาจจะใช้น้ำมัน นิดนึงแค่ลูบๆอย่าไปชโลม แค่นั้นเองพอแล้วเนี่ยให้มันไม่เป็นสนิมทีนี้อะไรที่ดีที่สุดก็คืออะไร เทียนไขหยิบ ถูๆเนี่ยนะแค่นี้ นะ เทียนพอมันลื่นแล้วมันก็จะเกาะตัวอยู่ที่โลหะ นั่นเนี่ย เราก็มาดูวิธีการยึดดอกเราเตอร์ดูนะครับอาจารย์จะทำให้ดูครั้งหนึ่ง พลิกกลับมา ให้ตัวล็อกเนี่ยทำไมครับ กดให้มันล็อกเห็นนะ ไม่จำเป็นอย่าถอดออกมาใส่ นะครับเกลียวมันไว้ครับ
หวาน
เกลียวละเอียดนะตอนเราใส่ทีนี้เราก็ อาจจะ mark ด้วยมือหรือ
2 นิ้ว2 เซน
นะ เทปติดไว้เลยก็ได้2 เซนเข้าไปเนี่ย นะ ชนมือแล้วปล่อย ก็ล็อกเข้าไป ก่อนจะแน่นเข้าไปนิดนึงนะเพราะตอนเราหมุน เวลาขันเราทำงานคนเดียวใช้หูเขาเป็นประโยชน์ นะครับขันเข้าก็เอียงมาด้านเลย ซ้ายมือเรานะครับ นะแค่ทำไมครับ ตึงมือโอเค ก็จับสวมไว้อย่างเดิม เห็นนะ โอเคนะ ทีนี้
รุ่นเดียวกัน
ลูกเดียวกันนะครับ เราสามารถเอานี่มาใส่นี่ได้ไหมได้มันเป็น body เดียวกันในกรณีที่เราถ้าเกิดนะครับฟังฮะ ถ้าเกิดตัวนี้เสียหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าไปทิ้งอุปกรณ์มันเก็บไว้ วันหนึ่งเราอาจจะต้องใช้เขานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ฝุ่นไหมเยอะไหม เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะต้องไม่มีฝุ่นอย่างนี้นะครับเราต้องใช้อะไรครับ ลมเป่านะวันนี้ไปก่อนตามฝุ่นเงี้ยนะ ก็จับไปเหมือนเดิม นะ คลายออก ไปเท่าไหร่ครับ2 เซน โอเคได้ไหม ลองดูได้ไม่ได้นะครับ เซนเดียวอย่าไปเชื่อเพื่อนขณะที่ทำงานพวกนี้ต้องเชื่อตัวเอง2 เซนต้อง2 เซนจริงๆ อย่างน้อย2 เซนเนี่ยเข้าไปปุ๊บ นะ ขยับเข้าไป เพิ่มอีกนิดนึงเพราะเราหมุนเกลียวไปแล้วใช่ไหม นะก็ประมาณอีกสัก3 มิลนะก็เข้าไป กดล็อก
อาจารย์คะถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าไม่จับ2 เซนเราดันเข้าไปให้สุด
ไม่ได้สุดมากแล้วไปชนเพลา ไม่เกิดประโยชน์อีกนะการทำงานอาจจะไม่คล่อง คืออย่างที่ผมบอกว่า2 เซนเรากลัวปัญหาก็เอาอะไรครับ
กลัวมันหลุด
เทปสายพันเลย ทุกครั้งคุณทำเองเนี่ยคุณจะได้คล่องตัวหรือเอาปากกาไว้บอร์ด
มาร์กไว้
ขีด mark ไว้ก็ได้นะครับทีนี้อาจารย์จะลองจับตัวนี้มาใส่บ้างนะใส่ที่ไหน ตัวที่เรายึดไปแล้ว เข้าไหม
ก็
เข้าแสดงว่ามัน
พอดี
body เดียวกันนะเราก็ล็อก ดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะเจาะให้ดูนะ เก็บปลั๊กเลยครับเก็บปลั๊กเลย เนี่ยถ้ามี safety คนอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่เป็นอันตราย แต่นี่ ผมมั่นใจว่าเราใส่ดอกค่อนข้างจะสมบูรณ์แข็งแรง นะครับเปิดเครื่องครับ ค่อยกดลงไปนะ อันนี้รูที่เราต่อไปเนี่ย มันจะฟ้างเท่าไหร่ 12.7 สังเกตดูว่ามันแกนมันลงไปได้เห็นแกนไหม แกนเราเตอร์โผล่ลงไปได้อะถอดปลั๊กเลยครับ เห็นไหม โอเคนะทีนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์ถามว่าอาจารย์เฮ้ยเราเตอร์ อันนี้ไม่ เอาตรงนู้นมา ใส่ไปอย่างนี้ได้ไหม ได้ป่ะเหมือนกันนะครับ ก็ล็อก เห็นไหม ทำงานเหมือนกัน นะ โอเคไหม ใส่ตัวนี้ไว้นี่พร้อมใช้งานแล้ว เสียบปลั๊กฟังเสียงกันหน่อย โอเคไหม เราเตอร์ถ้าหมุนลักษณะนี้แสดงว่าเขาพร้อมใช้งาน แต่ตัวแรกทำไมครับ มันหอนเลย เห็นไหม คุณได้เห็น เสียงเราเตอร์ไหม แสดงว่าถ้าใช้ต่อไปอันตรายแล้ว ถอดปลั๊กเอาตัวมันตัวนู้นมา